สวัสดีค่ะเภสัชกรมดน้อยค่ะ ใครๆก็อยากมีสมองดี ความจำดี ไม่เครียด นอนหลับสนิทใช่ไหมคะ มีสารอาหารที่จะช่วยเราได้นั่นก็คือ L-theanine L-theanine เป็นกรดอะมิโนชนิดหนึ่ง กรดอะมิโนคือหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนที่ร่างกายสามารถดูดซึมนำไปใช้ประโยชน์ได้ เจ้า L-theanine นะมีมากที่สุดในชาเขียว ต้นกำเนิดอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเป็นแหล่งที่มี L-theanine ที่มีคุณภาพสูงสุดค่ะ มีงานวิจัยต่างๆ มากมายที่ยอมรับในประโยชน์ของ L-theanine และประเทศญี่ปุ่นก็ได้อนุญาตให้ใส่ L-theanine ในอาหารแทบทุกชนิดค่ะ กลไกการบำรุงสมองของ L-theanine หลักๆ 2 กลไกนะคะ 1. สร้างคลื่นสมองอัลฟา คลื่นสมองอัลฟาจะเกิดขึ้นตอนที่จิตใจสงบ มีสมาธิผ่อนคลาย มีความสุข เป็นคลื่นสมองที่จะทำให้คนเราเกิดการเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้ดีที่สุดค่ะกลไกที่ 2 สร้าง GABA เป็นสารสื่อประสาทที่ช่วยลดการทำงานของเซลล์ประสาทในระบบประสาททำให้เกิดการผ่อนคลาย หลับง่าย และนอกจากนี้ก็ยังให้สารสื่อประสาทเซโรโทนินและโดปามีนด้วย ยกตัวอย่างงานวิจัยที่ศึกษาในคนในอาสาสมัคร 2 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งให้ L-theanine และอีกกลุ่มหนึ่งให้ยาหลอก ยาหลอกคือไม่มีสารสำคัญใด แล้วให้ทั้ง 2 กลุ่มนะคะทำโจทย์คณิตศาสตร์ พบว่ากลุ่มที่ทาน L-theanine มีความเครียดน้อยกว่าอย่างมีนัยสำคัญค่ะ งานวิจัยอาสาสมัครกลุ่มที่ทาน L-theanine กับกลุ่มที่ทานยาคลายเครียดอัลปราโซแลม ผลออกมาว่า L-theanine ทำให้เกิดการผ่อนคลายได้จริง โดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆ เมื่อเทียบกับยาซึ่งมีผลข้างเคียงค่ะ งานวิจัยอาสาสมัครให้ทาน L-theanine ขนาด 200 มิลลิกรัมก่อนนอน 1 ชั่วโมง ช่วยให้การนอนมีคุณภาพดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และยังช่วยลดการตื่นกลางดึกได้ L-theanine ไม่ทำให้ง่วงนอน แต่ถ้าใครทานยาแก้แพ้แล้วง่วงนอน การทาน L-theanine อาจจะง่วงนอนได้เล็กน้อยนะคะ ดังนั้นหากทาน L-theanine ในตอนเช้าจะช่วยเพิ่มสมาธิความผ่อนคลายได้อีกด้วยค่ะ ฟังถึงตรงนี้นะคะ อย่าเพิ่งรีบไปดื่มชาเขียววันละหลายขวดเชียวนะคะ เพราะอย่าลืมว่าชาเขียวก็มีคาเฟอีนด้วย เดี๋ยวจะนอนไม่หลับกันค่ะ แนะนำว่าสำหรับ L-theanine นะควรทานในรูปแบบสกัดแยก L-theanine ออกมาจากชาเขียวแล้วไม่มีคาเฟอีน และขนาดรับประทานตั้งแต่วันละ 200 มิลลิกรัม หรือมากกว่าได้ แต่ไม่ควรเกินวันละ 1,200 มิลลิกรัมค่ะ